โอ้ค่ะยังไงบ้าง
ครับผมก็นี่ครับนี่เลยครับผมโค้กชวนแยก
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็เป็น collaboration กับทางโค้กกับทาง Trash Lucky นะครับเป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับผมก็ชวนทุกคนมาแยกขยะกันนะครับ
ใช่ แยกขยะทำรีไซเคิลกันครับผมมาเป็นปีแรก ใช่
แยกขยะกันแล้ว
ใช่ปกติคือผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องการทิ้งขยะนะตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เห็นเวลาเราเห็นขยะหลายแบบเนี้ยเราขัดใจเราอยากจะทิ้งให้มันแบบตรงถูกที่ใช่ใช่
ถูกที่ ของผม ของผมจะเป็นที่บ้านมากกว่าครับผมคือผมผมว่าด้วยความที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> ทำความสะอาดบ้านเองด้วยส่วนใหญ่เป็นคุณทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ก็ถูกสอนมาให้แยกขยะตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ใช่
เด็กมาปีที่สองแยกขยะดีขึ้นไหม
แยกขยะเก่งขึ้นไหม ก็ <laughs> จะบอกว่าเก่งขึ้นไหมก็ ก็มีความรู้มากขึ้นครับผมแต่ว่าก็ได้อย่างที่พูดก็คือว่าของของที่บ้านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแยกให้เหมือนเดิม
เริ่มมาขึ้นอ่ะ
ก็เลย มีความรู้มากขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลงมือทำครับผม
ขอดูเชี่ยวชาญนะ
เมื่อกี้ดูเชี่ยวชาญอยู่
ชำนาญดูแบบเร็ว
ดูแบบดูแยกเร็วใช่ไหมเอาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละเพราะว่าแฟนๆที่มามาร่วมกิจกรรมเป็นคนช่วยเราจริงใช่ใช่
ครับผมใช่ครับ
แล้ววันนี้มีการแยกขยะ
นี่ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าอย่างอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า คือทุกวันเนี่ยเวลาเราใช้ของเสร็จมันก็จะเกิดขยะเนาะผมเลยรู้สึกว่าการที่เราแบบแยกขยะให้ถูกที่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยนะ
ครับผมแล้วก็นอกจากส่งโตส่งผลต่อโลกเรา มันก็ง่ายขึ้นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะด้วยอ่าถ้าถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะก็เอ่อนอกจากช่วยสังคมแล้วก็ช่วยอนาคตเราด้วยก็ช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ
งั้นฝากบอกแฟนคนเข้าไปนะแยกขยะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับโค้กชวนแยกลุ้น <laughs> โทษครับโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็นอกจากการแยกขยะแล้วยังมีของรางวัลนะครับผมและ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับผม
point ต่างๆนะครับที่ได้จากการแยกขยะกับ Trash Lucky นะครับผมก็ลองไปดูและฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมจะมีตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
นี้ก็ยังห้างแตกเหมือนเดิมนะคะปอนด์ภูวิน
โอ้ยเอาจริงๆก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่าพวกเราสองคนก็ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์มางานคู่เท่าไหร่พอวันนี้มาก็ตื้นตันใจได้รับรางวัลจากแฟนๆ
สาธุครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับผม ครับก็คิดถึงทุกคนมากๆ
ครับใช่
ไม่ได้เจอกันนานมากๆใช่ไหมใช่
เต็มเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก
ก็ไม่ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันวันนี้ครับ
มาแบบ all in ใช่
ขออีกรอบครับไม่ได้ยิน
มาแบบออนจริง
อ๋อใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ก็เพลงเพิ่งปล่อยไปเอาที่เราก็มา support เพื่อน เอาหน่อยเอา ครับก็
กี่รอบคะไปกี่รอบ
โอ้คุณเต้นไปเยอะมากเลยนะคุณโผล่ช่องคนอื่นเยอะมากเลยนะ
ก็ก็เออประมาณ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
สามสี่รอบอะไรนะครับ
มีใครให้มากกว่านี้
support กันครับ support ใช่ใช่ใช่
มีเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็เอ่อสักที <laughs> ครับไม่แต่ก็เอ่อได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วครับผมก็เอ่อหายไปปีหนึ่งกับการปล่อยเพลงครับผมก็ฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับเอ่อเพลงใหม่ครับชื่อ All In นะครับบน YouTube ของ Riser Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใช่ใช่ก็ก็เป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็เอ่อก็ถ้าพูดยอมรับตามตรงก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ไม่ได้ถามก่อนเลยไม่เห็นนะคะ
พูดทำได้ดีครับทำได้ดีเลยใช่จริงๆแล้วก็ก็ดีใจกับกับเขาด้วยที่บอกได้ปล่อยเพลงนี้เหมือนกันใช่ All In
ท่าไหนของเขาที่เราชอบบ้างไหมคะ
กล้าเพลง All In นะผมชอบนะ
เออ
เราก็ทำแล้วหันข้าง
นะครับ
ก็หันไปทางนู้นเลย
อันนี้เป็นแฟนทุกคนดีกว่า
แต่หันข้างมันจะไม่เห็นกล้องนะ
เออ
กล้องจะไม่เห็นหน้านะ
อันเนี่ยจะไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นกันก็ยอม
เออ
ตายแล้วทุกคนจับได้หมดเลย
แต่ว่าปีนึงที่ผ่านมาแต่ว่าพัฒนาการเราดีขึ้นเยอะใช่ไหม
เออก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะไหมก็เอาจริงๆขอไม่กล้าพูดนะ <laughs> ไม่ไม่กล้าพูดด้วยตัวเองว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะไหมแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ
แต่การเต้นก็ว้าวเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามปรับปรุงเรื่อยๆครับผมพยายามฝึกเรื่อยๆครับ
ครับ จริงๆบอกว่าจะพูดเลยว่าทำได้ดีมากนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาวันแรกจนวันนี้ผมเห็นแล้วว่าภูวินก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องการเต้นผมแบบผมบอกเลยว่าคุณเก่งมากๆตอนนี้ใช่รอดูในแฟนคอนเลยครับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ครับ
ก็เลยค่ะสามรอบ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
<laughs> เจอทุกคนนะครับ
เจออะไรในนั้นบ้าง
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบพวกเราสองคนในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วกันใช่อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้บัตรโซเอาทั้งสามรอบนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็เอ่อรอดู performance เลยครับผมก็ก็มีคุยกันไว้มีแผนกันไว้หลายๆ
ครับ
performance เลยก็เอ่อตอนนี้ก็เป็นช่วงรอนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวรอคิวพวกเรา
ช่วงรอนิดนึง
เอ่อเข้าสู่การซ้อมปุ๊บก็จะก็จะเริ่มกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ก็ยังเป็น
process ในการแบบ
ภาพในฝันอยู่เป็นภาพในห้องประชุมอยู่ตอนนี้
ใช่
ครับผมเหลือลงมือทำฮะ เรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ครับมีการคุยเรื่องเพลงหรือว่าเลือก sequence ไว้แล้วครับ
ครับผมก็เอ่อคุยกันแล้ววางแผนกันแล้ว
ใช่
เหลือทำ
อืมอุ้ย ครับผมจะมีความแบบผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าใช่เพราะว่าอย่างอย่างที่ fan con พวกเราก็มันมาในนามอ่า Rendezvous
ใช่ครับผมซึ่งแปลว่าจุดนัดพบ
ใช่ครับเป็น ครับ
ครับแล้วก็ธีมของเราก็เป็นรถไฟซึ่งถึงแม้ว่าจะเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นแบบรถไฟย้อนยุคนิดนึงแต่ว่าของเราก็จะเป็นทุกแบบเลยครับทุกสถานีก็จะพาไปตามสถานีต่างๆพาไปตาม
ใช่
journey ของเราครับผม
แสดงว่าสามวันคือว้าวหมดเลย
สามวันคือว้าวหมดเลยจะพยายามให้ว้าวครับจะพยายามให้ว้าวก็เผื่อบางคนมาดูซ้ำก็จะได้อรรถรสใหม่ๆด้วยครับผม
พยายามไม่ว้าวใช่ เอาเรื่องใหม่ๆครับ
จะแตกต่างกันมากไหมในแต่ละวัน ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่ามากหรือไม่มากแต่ว่าบอกได้ว่าแตกต่างแน่นอนทั้งสามวันอ่า
เอาไว้ก่อนใช่ อ่า แตกต่างแน่นอน
ไม่แต่พอมันเป็นสามวันมันจะว้าวจะว้าวว้าวว้าว
ผมว่าน่าจะจะพยายามนะว้าวว้าวว้าวอ่า
อ่า อืมแต่ก็จะพยายามให้เท่ากันทั้งสามวันครับเพื่อไม่ให้เอ่อคนที่ดูวันแรก
อ่า
และคนที่ดูวันสุดท้ายไม่เท่าเทียมกันด้วยเพราะว่าเอ่อทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรต่างโชว์ก็เป็นต่างโชว์ของมันเองอ่าครับผม
ครับ
มันเป็นอะไรที่เรารู้ว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ทำครั้งไหนแล้วต้องทำครั้งนี้
อืมผมว่าเป็นการโชว์
อืม
skill
การโชว์ skill
เพราะว่าเราสองคนยังไม่เคยมีเวทีที่ได้เป็นเวทีของเราสองคนเองจริงๆครับผม
แบบ ใช่ครับใช่ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราแหละที่ได้จัด fan con และได้โชว์เต็มรูปแบบด้วย
ครับผม
ใช่
อ่ะถ้าถ้าว่าง่ายๆก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยก็ได้ก็เลยเอ่อถึงแม้ว่าอาจจะเคยขึ้นรวมมา บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
ต่างกัน
ใช่ก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่าจะโฮกัน
ด้วย
<laughs> โฮกันได้ไหม
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่
ครับ
ไม่มีสถานีไหนเป็นแบบ
โอ้รถไฟเหาะอาจจะยังครับผม
อาจจะยังนะใช่อาจจะยัง
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัว
ไม่บอกไม่บอก
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นอันนั้นอาจจะยังเหมือนกันนะ
อาจจะยัง
ครับผม
อ่าครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอยากให้แบบว่าภูวินจริงได้โชว์ skill อย่างเต็มที่ก็พอแล้วครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการเต้นก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน
ครับผมทั้งทั้งหมดเลยจริงๆ
ทั้งหมดเลยทั้งพวกเราสองคนเลย
อย่างเพลงคู่ก็จะเสิร์ฟเหมือนเดิม
ยังเสิร์ฟเหมือนเดิมก็เอ่อ
ต้องรอดู
ยังก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีมา อ่ามีอะไรให้โชว์กันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็เพลงที่เคยเพลงที่เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ของเราทั้งสองคนอยู่แล้วก็เอ่อมีในคอนเสิร์ตครับผม
ให้ติดตามบ้างครับผม มีในคอนเสิร์ต
ก็เดี๋ยวเลือกมาตามโชว์เลย
เอสเอสนะคะ
Guest เขาถามถึงเรื่อง
อะไรนะ
guest
อ๋อเกส
guest จริงๆแล้ว
อันแน่
อยู่ใน process อยู่อ่าอยู่ใน process
พูดตามตรงนะพี่ คิวไม่มีใครได้เลยอ่ะ
ใช่หาคิวยากกว่า
ปัญหา ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องการเก็บความลับว่า guest เป็นใครนะปัญหาก็ต้องหา guest ให้ได้ก่อน
ใช่
ไอ้ที่หาไม่ได้แต่เราอยากได้อะ
เฮ้ย
ฮะ
บอกไม่ได้สิครับโถเนี่ยจะว้าวได้ยังไงเออถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูกันใน fan con
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวอันนี้เซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดความลับขั้นสุดยอดครับผม
ก็สุดยอดจริง ครับ
ครับเครียดครับเครียดมากเลยครับพี่เครียดมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เกสมันหมดโลกแล้วจริงเหมือนกันแบบ
เครียด เคสหมดโลกแล้วใช่
คือ ใช่พี่คือแบบเอ่อติดต่อใครใครก็ไม่ว่างเขาเข้าใจมันเป็นช่วงสิ้นปีด้วยเอ่อทั้งไม่ว่าจะในค่ายนอกค่ายหรือทุกคนอะไรก็ตามก็แบบไม่ว่างกันหมดเลยครับผมต่าง
ไม่ว่างจริง ใช่ ครับ ใช่
ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองหมดเลย
มันเขาเติมที่ค่ะหาว่า
ชวนคุณสถาพรเลยเหรอครับโอ้อันนี้ก็อาจจะยังนะ
ลองเนี่ย
เออ อยากเหมือนกันครับอยากชวนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้าเล่นกับระบบครับผม
ก็เรียนระบบใช่ครับ
อ่ายังยังอยากอยู่ค่ายนี้อยู่ครับ ครับผมก็ขอฝากติดตาม Rendezvous Fan Con ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่ครับก็เป็นแฟนคอนของพวกเราครั้งแรกนะพวกเราก็ทำให้เต็มที่นะครับตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ
ครับผมบนไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมเล่นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตอัปเดตซีรีส์นิดนึง
ครับ
อ่าครับผม
ชาวเน็ตรอถามอัปเดตเป็นไงบ้างซีรีส์ของเรา
ได้ครับชาวเน็ต ตอนนี้เราถ่ายทำไปได้แล้วยี่สิบเอ็ดคิว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ก็จริงๆแล้วเดี๋ยว
ยี่สิบเอ็ดคิวใช่ครับ คืนนี้แหละ
คืนนี้ก็ต้องเอ่อคืนนี้ต้องนั่งรถตู้กันไปเขาใหญ่เพื่อไปถ่ายกันด้วยครับผมก็เดี๋ยวไปอยู่เขาใหญ่กันยาวๆครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกินครึ่งทางแล้ว
รถตู้กันไปเขาใหญ่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เกินครึ่งทางแล้วใช่ครับใช่ครับได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อืม
ได้อีกนะที่คนถามแบบ เขามันลง
ไปนะครับ
คุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง
ใช่ก็ ที่ผมบอกไปว่าทุกคนได้เข้ายกเว้นผมเพราะวันนี้โฟร์ทก็เข้าไปแล้วครับผมก็เหลือผมคนเดียวนะครับซึ่งเอ่อถ้าตามคิวคือเร็วๆนี้
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นเร็วๆนี้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆน้องๆส่งรูปในกองมาส่งภาพฉากเอยส่งภาพ character กันเอยแล้วแบบโอ้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าเล่นมากๆครับผม
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ